สวัสดีครับ ผมกันเลสซิ่งนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆสมาชิกทุกท่าน มาดูโปรโมชั่นของทางรถแบรนด์ FORD ถือว่ามีโปรโมชั่นที่ค่อนข้างจะดุดันที่สุดในช่วงนี้เลยนะครับ มีส่วนลดหลัก 200,000 มีดาวน์ 0%ขับฟรี 3 เดือน จนถึงขับฟรี 9 เดือนเลยนะครับ เดี๋ยวค่อยๆมาไล่เรียงให้ฟังแล้วกันนะฮะว่าตัวโปรโมชั่นของเขามีอะไรมั่ง ต้องแจ้งอย่างนี้นะครับ เดิมทีช่วงเนี้ยช่วงก่อนสงกรานต์หรือว่าหลังสงกรานต์นะครับ ปกติ จะมีการซื้อขายรถช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงที่ขายดีนะครับ แต่ปีนี้ งานมอเตอร์โชว์ก็ยังไม่มีนะฮะสงกรานต์ก็ยังไม่มี เลยกลายเป็นว่างานนะครับแล้วก็โปรโมชั่นที่เขาจะจัดเนี่ยเขาก็จัดอยู่ที่โชว์รูมกันนะครับ สำหรับวันนี้ทางกันเรสซิ่งก็เลยพามาดูนะครับว่าทางโชว์รูมเนี่ยมีโปรโมชั่นที่ต้องบอกว่าโอ้โหร้อนแรงแรงจริงๆนะฮะแรงกว่างานมอเตอร์โชว์อีก เริ่มต้นจากตัว โปรโมชั่นส่วนลด 200,000 นะครับ ตอนแรกเนี่ยไปถามเขานะฮะว่าส่วนลด 200,000 เนี่ยมันคือประมาณไหนนะครับ เขาก็บอกว่าเป็นฟรีดาวน์นะฮะดาวน์ 0%นั่นเองนะฮะทางผมก็ว่าเอ๊ะดาวน์ 0%มันก็คล้ายๆเจ้าอื่นไหมนะครับ แต่สำหรับ FORD ไม่คล้ายนะครับ ดาวน์ 0%หมายความว่าสมมุตินะครับ รถเนี่ย ต้องดาวน์ 20%ของรุ่นนี้นะฮะก็ตีซะว่าแสนกว่าบาทอะไรเงี้ยดาวน์ 0%ของเขาหมายความว่าเขาก็ช่วยดาวน์ไปเลยนะฮะแสนกว่าบาทนั้น เลยกลายเป็นว่าส่วนลดของรถพวกนี้นะฮะโอ้โหทำได้แบบหลักแสนกว่า 200,000 เลยนะครับสำหรับ ตัว Ford Ranger แต่เพื่อนๆสมาชิกอาจจะต้องได้สอบถามที่โชว์รูมนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ แต่ว่าแต่ละโชว์รูมเขาจะมีโปรโมชั่นที่แตกต่างกันก็สอบถามได้เลยนะครับ ส่วนสำหรับเจ้า Wildtrak นะฮะ Wildtrak เนี่ยโหของนั่นเพียบเลยนะครับ ทั้งดาวน์ 0%ก็มีขับฟรี 3 เดือน 6 เดือนได้หมดเลยนะครับหมายถือว่าช่วงนี้เขาอัดกันน่าดูเลยนะครับสำหรับโปรโมชั่นของทางรถกระบะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะฮะสำหรับพวกเราที่กำลังมองหารถกระบะอยู่นะครับ ซื้อช่วงนี้ดาวก็ไม่ต้องดาวนะครับเขาช่วยดาวเป็นแสนกว่าบาทเลยนะฮะบางคันถึง 200,000 เลยช่วยดาวนะฮะ ขับฟรีไปอีก 3 เดือน หรือยังไม่พอใจก็ขับไปนู่นเลยนะครับ 9 เดือนค่อยผ่อนนะฮะ ก็เหมือนได้ขับฟรีๆนะฮะรถได้ขับฟรีๆเลย ก็ลองสอบถามที่ทางโชว์รูมแล้วกันนะครับ แล้วก็น่าจะมีสิทธิพิเศษด้วยนะสำหรับเพื่อนๆสมาชิกท่านไหนก็แล้วแต่นะครับ ที่เป็นแฟนๆของช่องกันเรสซิ่งนะฮะก็ฝากประสานที่ทางโชว์รูมนะฮะเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรของโชว์รูมนี้ไว้ให้นะครับ ถ้าเกิดว่าบอกว่ามาจากช่องกันเรสซิ่ง Channel นะฮะเขาอาจจะมี gift set ของแถมให้อาจจะเป็นทองให้เลยนะครับเดี๋ยวลองฟังโปรโมชั่นกันนะครับ
สวัสดีครับ พบกับผมนะครับโทนี่จาก FORD สกลนครนะครับ วันนี้ผมอยู่กับ รถยนต์ 2 คันนะครับ ข้างหลังผมก็คือเป็น Ford Ranger Cab รุ่น XLT นะครับ กับ Ford Ranger Wildtrak นะครับ สีส้มนะครับ วันนี้จะไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ วันนี้ เอาโปรมาบอกก่อนเลยครับสำหรับรุ่น Ford Ranger XLT Cab คันนี้นะครับผม ส่วนลดรวมของแถมนะครับผมมูลค่าสูงสุดถึง 200,000 บาทนะครับ ขอย้ำครับส่วนลดรวมของแถมครับมูลค่าสูงสุดถึง 200,000 บาทนะครับ สามารถ รับรถได้เลยนะครับ ส่วน คันสีส้มนะครับเป็นตัว Wildtrak นะครับ คันสีส้มเนี่ยผมเอาแคมเปญมา2ตัวนะครับ อันแรกเลยอย่างที่ป้ายติดเลยนะครับดอกเบี้ย 0% นะครับผม 0% เท่านั้นยังไม่พอครับ Ford สกลนครมาทั้งที่ดอกเบี้ย 0% ขับฟรีอีก 90 วัน ขอย้ำครับดอกเบี้ย 0% ขับฟรี 90 วัน ถามว่าหมดหรือยัง ขับฟรี 90 วันมันพอไหมครับช่วงนี้ มันไม่พอนะครับสำหรับช่วงนี้ขับฟรี 90 วันมันไม่พอนะครับ สำหรับรถยนต์รุ่น Wildtrak สีส้มคันนี้นะครับผม หรือ เอาพิเศษให้อีกรุ่นอื่นก็ให้ ผมให้ทุกรุ่นเลยนะครับผมขับฟรี 9 เดือน เน้นย้ำครับที่ FORD สกลนครนะครับมีโปรโมชั่นนะครับผมเลือกรับดอกเบี้ย 0% ขับฟรี 90 วันหรือรับเต็มๆไปเลยขับฟรี 9 เดือนครับฟังไม่ผิดครับขับฟรี 9 เดือนจริงๆ เดี๋ยวถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวผมจะมา เน้นย้ำในเรื่องของออปชันของรถแล้วกันนะครับ ขออนุญาตไปรุ่น XLT ก่อนนะครับ จุดเด่นของ XLT คันนี้นะครับผมจะเริ่มจากด้านหน้าก่อน ด้านหน้านะครับพวกใบปัดน้ำฝนนะครับจะเป็น ระบบปัดน้ำฝนอัตโนมัตินะครับ ฝนตกมานี่ก็คือปัดเองเลยนะครับตกค่อยตกแรงก็คือจะปัดตามจำนวนน้ำฝนที่ตกเลยนะครับ ไล่ลงมาอีกด้านหน้านะครับผมส่วนของไฟหน้า ของ XLT นะครับ เขาจะเป็นแบบ ไฟแบบโปรเจคเตอร์นะครับผม แต่ว่าที่โดดเด่นกว่านั้นคือมันมาพร้อมกับระบบเปิดปิดไฟหน้าแบบอัตโนมัติ ถ้าสมมุติว่าเราขับรถกลางคืนหรือเข้าอุโมงค์ที่แสงสว่างไม่เพียงพอเขาเปิดปิดให้เองโดยอัตโนมัติเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเข้าไปในห้องโดยสารข้างในนะครับ ข้างในนี้จะมีระบบ cruise control นะครับหรือว่าระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติให้ด้วยนะครับ เมื่อทุกท่านนะครับขี่รถนะครับในทางไกลมีอาการเมื่อยล้านะครับเราสามารถเพิ่มหรือลดความเร็วได้โดยที่เราไม่ต้องแตะคันเร่งเพียงแค่กดปุ่มบนพวงมาลัยก็ได้ครับ ในส่วนฟังก์ชันต่อมาคือกระจกมองหลังนะครับกระจกมองหลังจะเป็นแบบ ปรับลดแสงอัตโนมัติ นะครับเมื่อขับรถกลางคืนมีแสงแยงตานะครับตัวนี้ก็จะปรับลดแสงให้เราโดย อัตโนมัติเลยนะครับ และที่สำคัญไปกว่านั้นนะครับผมระบบเครื่องเสียงของเรานะครับมาพร้อมกับระบบสั่งงานด้วยเสียงนะครับไม่ว่าคุณจะสั่งเปิดเพลงหรือเปิดวิทยุนะครับ เพียงแค่เราใช้คำสั่งเสียงอย่างเดียวนะครับก็จะสามารถสั่งให้เปิดเพลงเปิดวิทยุได้นะครับเครื่องเสียงของเรานี่มันรองรับการเชื่อมต่อหลายอย่างครับทั้งบลูทูธ USB นะครับผมรองรับการเชื่อมต่อหมดเลยนะครับทำให้ทุกท่านนี่สะดวกสบาย มากยิ่งขึ้นนะครับ เดี๋ยวต่อมาเดี๋ยวผมจะพาไปดูตัวสีส้มนะครับ สีส้มสีส้ม สีส้ม Wildtrak คันนี้นะครับ ต้องขอย้ำตัวนี้เป็นปี 2020 นะครับสีส้มเลย เรื่องของใบปัดน้ำฝนอัตโนมัติไฟหน้าอัตโนมัติไม่ต้องพูดถึงมันมีอยู่แล้วนะครับ ขอเน้นย้ำตัวโฉม 2020 ไฟหน้านะครับ จะได้เป็นแบบ Bi LED นะครับสังเกตดูนะครับ 20 ไม่ 20 ยังไงนะครับมันจะเป็นกรอบสี่เหลี่ยมไฟจะเป็นลักษณะนี้นะครับ มาพร้อมกับไฟวิ่งกลางวันแบบ LED เหมือนเดิมนะครับ ส่วนไล่มาด้านล่างนะครับ ในส่วนของพวกไฟตัดหมอกก็จะได้เป็นแบบ LED เข้ามานะครับ แล้วก็ส่วนด้านหลังเราไปดูด้านหลังนะครับ คันนี้ออปชั่นจะเยอะหน่อยนะครับ คันนี้เป็นตัวรองท็อปนะครับตัวขับ2นะครับเครื่องยนต์ 2.0 เกียร์ออโต้ 10 สปีดนะครับ ข้างหลังจะมีเซ็นเซอร์เตือนกันชนด้านหลังมาให้ 4 จุดนะครับ พร้อมกับ กล้องมองหลังครับจะซ่อนอยู่ตรงนี้นะครับสวยงามนะครับไม่เกะกะครับ แต่ที่สำคัญไปกว่านั้นคือคันนี้จะได้เป็นฝาท้ายแบบ ผ่อนแรงนะครับผมเดี๋ยวผมทำให้ดูมันผ่อนแรงยังไงนะครับ พุทเปิดมา แน่นอนนี่ครับเปิดมา มันจะหนักมากถ้าเป็นรถทั่วไป แต่ถ้าเป็นฝาท้ายแบบ Easy Lift นะครับผมจะใช้นิ้วเดียวเลยนะครับจะปิดขึ้นไปเลย นี่ครับ นี่คือฝาท้ายแบบผ่อนแรงครับผ่อนน้ำหนักไปได้ถึง 66% เห็นไหมครับ ก็ช่วงสุดท้ายนะครับผมขอเน้นย้ำโปรโมชั่นนะครับคันสีขาว Ranger XLT คันนี้นะครับผมส่วนลดรวมของแถมมูลค่าสูงสุดถึง 200,000 บาทตามป้ายเลยนะครับ ส่วนเจ้า Wildtrak สีส้มคันนี้นะครับหรือรุ่นอื่นๆนะครับ รับดอกเบี้ยนะครับ 0% ขับฟรีอีก 90 วันนะครับ แต่เท่านั้นมันยังไม่พอนะครับสำหรับช่องกันณ์เรสซิ่งมาที่ FORD สกลนครทั้งทีนะครับจัดไปเลยนะครับผม คันสีส้มคันนั้นนะครับ 90 วันไม่พอ จัดให้เลยขับไปเลยครับ 9 เดือนชิวๆ9 เดือนครับผม สำหรับช่องทางการติดต่อนะครับผมว่าเบอร์โทรศัพท์ของเรานะครับก็จะเป็นเบอร์โทร 812250 นะครับ หรือ เข้ามาติดตามได้ที่เพจ Ford สกลนครเป็นภาษาไทยนะครับ แล้วก็ฝากติดตามคลิปนะครับผมของช่องกันเรสซิ่งด้วยนะครับผมถ้ามีแคมเปญโปรโมชั่นดีๆอะไรสามารถสอบถามผ่านช่องทางของกันเรสซิ่งได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณมากนะครับผมสวัสดีครับ